สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับภารกิจ ตามล่าหาความสำเร็จใน Genshin Impact นะครับทุกคนครับเอ่อถ้าทุกคนเจอเห็ดน้ำนะทุกคนนะที่มันอาศัยอยู่กับเห็ดอื่นนะครับอย่ารีบฆ่ามันนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูอย่างที่พี่อยู่ตรงนี้ก็คือตรงตัวอ่าบอสนกนะทุกคนนะบอสไก่นะครับทุกคนครับ
拒收兵器。
อ่าพี่จะกางโล่ก่อนนะข้างล่างมันจะมีเห็ดอยู่เพียบนะครับทุกคนครับเราก็ลงมานะครับทุกคนครับนี่เสร็จแล้วนะครับพี่ก็ไปลากเห็ดทุกชนิดมารวมกัน นะครับทุกคนครับเออเนี่ยไปลากเห็ดต่างๆมารวมกันครับทุกคนครับ จึ๊บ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 อ่าล่อมันมารวมกันครับทุกคนครับนี่พี่เอาจงรีบมาด้วยนะครับเพื่อป้องกันอ่าการโจมตีจากเจ้าพวกเห็ดพวกนี้นะทุกคนนะแล้วก็เดินแล้วก็มารวมกันที่เห็ดน้ำตรงนี้นะครับทุกคนครับนี่ มากันแบบเยอะๆเลยนะครับทุกคนครับโล่แตกแล้ว
安如磐石。
กางโล่ก่อนครับทุกคนครับกางโล่ก่อนอ่าเสร็จแล้วก็สังเกตครับทุกคนครับเจ้าเห็ดน้ำที่พี่เคยบอกว่ามันเป็นสุดยอดเห็ดที่ไร้ประโยชน์ สังเกตครับทุกคนครับดูมันแทบจะไม่โจมตีใครเลยนอกจากปล่อยฟองน้ำใส่ตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ยเออแล้วมันไม่ไล่ตามเราด้วยนะแบบโคตรน่ารำคาญนะครับแต่เราก็จะเป็นต้องลากมันมาแบบนี้นะทุกคนนะเพื่อจะเอาความสำเร็จนะครับทุกคนครับ
固若金汤。
อืม หลักการก็คือเราพยายามยืนใกล้ๆกับเห็ดตัวอื่นแบบนี้นะทุกคนนะถ้าไอ้เจ้าตัวเห็ดฟองน้ำมันมันปล่อยฟองน้ำมาสำเร็จนะครับ เออแต่มันโดนเราเออต้องให้มันโดนเพื่อนมันครับทุกคนครับถ้ามันปล่อยฟองน้ำมาโดนเพื่อนมันได้เมื่อไหร่แล้วก็ เราก็จะได้รับความสำเร็จนะครับทุกคนครับ อืมเพราะฉะนั้นเราต้องแบบ ยืนใกล้ๆชิดกับเห็ดเพื่อนครับแบบนี้ครับทุกคนครับ ดูสิ ว่าเขาจะปล่อยฟองน้ำมาโดนเห็ดเพื่อนได้ไหมถ้ามันโดนเห็ดน้ำเหมือนกันแบบนี้ก็ไม่นับนะทุกคนนะ จึ๊บแต่มันโดนตัวเองซะส่วนใหญ่ โอ้ยน่าสงสารจังเลยเจ้าตัวนี้เอออุ้ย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  ตัวอื่นยังแบบตีโดนเราบ้างนะครับมันยิงมาแล้วไม่โดนเราเพราะฉะนั้นเราต้องยืนตรงกลางทุกคนยืนอยู่ข้างหลังไม่ได้เพราะว่ามันยิงแล้วมันลอยอยู่ข้างบนครับเออ
安如磐石。
ต้องยืนอยู่ตรงกลางระหว่างระหว่างกันแบบนี้นะทุกคนนะ เออเอาสิ เอาสิ เอาสิ มันก็ยังพยายามยิงโดนกันเองนะครับทุกคนครับเออมันพยายามยิงโดนกันเอง
固若金汤。
แต่ก็ยังไม่โดนเห็ดอื่นนะเนี่ย เออ มาสักฟองหนึ่งอ่ะเนี่ยเพียบเลยอ่ะขอมาสักฟองหนึ่งตรงเนี้ยแปะหนึ่งเอาละครับทุกคนครับโดนครับนี่เรียบร้อยครับทุกคนครับเออได้แล้วนะทุกคนนะเออยืนกลางๆหน่อยครับพอมันยิงมาแล้วก็วิ่งหลบครับทุกคนครับให้ไปโดนตัวที่อยู่ข้างหลังนะถ้าเราแอบอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยไม่ค่อยโดนอ่ะเดี๋ยวโดนโดนอยู่นะโดนอยู่เออหรือแบบไหนก็ได้แล้วกันนะครับทุกคนครับให้มันโดนนะนะนี่นะครับทุกคนครับแล้วเราก็จะได้ความสำเร็จมาแล้วนะทุกคนนะกำไรที่ฉกฉวยครับเป็นสักขีพยานในการต่อสู้ระหว่างพวกเห็ดด้วยกันเองนะทุกคนนะเออขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ